สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจพระวาจาครับพี่น้องที่เคารพรักพบกันนะครับวันนี้วันศุกร์ที่ 12 กุมภาพันธ์ 2021 นะครับสัปดาห์ที่ 5 เทศกาลธรรมดานะครับวันนี้หนังสือ บุตรศิลานะครับนำสิ่งที่เราจะนำมาบอกก็กลับมาพูดถึงปรีชาญาณอีกครั้งหนึ่งแต่ให้ความสำคัญแล้วก็ให้อีกแง่มุมหนึ่งของปรีชาญาณนะครับไว้ว่าดังนี้นะครับก็บอกว่าปรีชาญาณส่งเสริม บรรดาบุตรให้พัฒนาขึ้นและเอาใจใส่ดูแลผู้แสวงหาปรีชาญาณ ผู้รักปรีชาญาณย่อมรักชีวิต ผู้ตื่นแต่เช้าแสวงหาปรีชาญาณย่อมมีความยินดีทุกคนที่รับใช้ปรีชาญาณย่อมถวายคารวกิจแด่พระผู้ศักดิ์สิทธิ์ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงรักทุกคนที่รักปรีชาญาณ ผู้เชื่อฟังปรีชาญาณย่อมตัดสินนานาชาติ ผู้คอยเฝ้าปรีชาญาณจะมีชีวิตอยู่อย่างปลอดภัย ผู้ใดวางใจในปรีชาญาณผู้นั้นจะได้รับปรีชาญาณเป็นมรดก บรรดาบุตรหลานก็จะรักษาปรีชาญาณไว้เป็นมรดกด้วย ในเบื้องต้นปรีชาญาณจะนำเขาไปตามทางคดเคี้ยว ทำให้เขากลัวและตกใจ จะเคี่ยวเข็ญเขาด้วยการอบรมเคร่งครัด และลองใจเขาด้วยกฎเกณฑ์จนกว่าปรีชาญาณจะไว้ใจเขาได้ แล้วจะกลับไปหาเขาทันที ทำให้เขายินดี และจะเปิดเผยความลับแก่เขา ครับพี่น้องในวันนี้บุตรศิลาได้พูดถึงปรีชาญาณในลักษณะที่ มีความ สำคัญต่อเราใครก็ตามที่มีความเชื่อมีความมั่นใจในปรีชาญาณและพูดประหนึ่งว่าปรีชาญาณนั้นเป็นบุคคลเป็นผู้ที่เราจะต้องไว้วางใจและปรีชาญาณนั้นมี ความหมายมีความสำคัญที่จะคอยชี้แนะคอย นำชีวิตของเรานำชีวิตของมนุษย์เราให้ก้าวหน้าให้เจริญไป อย่างถูกต้องตาม สิ่งที่พระเจ้าต้องการนะครับและเราเคยบอกแล้วว่าปรีชาญาณก็คือองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วก็ประหนึ่งอย่างนั้นนะครับแต่ว่าในวันนี้เองนะครับก็บอกว่า ให้เราได้ เชื่อฟังที่จะ มั่นใจในปรีชาญาณแล้วก็ รับใช้ปรีชาญาณกระทำตามสิ่งที่ได้รับการดลใจรับความรู้รับสิ่งที่เราเข้าใจนั่นเองนะครับและในวันนี้ได้พูดถึงอีกลักษณะหนึ่งก็บอกว่าใครก็ตามที่รับใช้ปรีชาญาณใครก็ตามที่มั่นใจในปรีชาญาณมีปรีชาญาณอยู่กับตัวเอง เขาก็จะทำให้บุตรหลานของเขาเนี่ย ได้ มีปรีชาญาณแล้วก็จะรักษาปรีชาญาณนั้นไว้เป็นมรดก ตกทอดไปถึงลูกหลานเขาด้วยนะครับแต่ในวันนี้บุตรศิลาเขาบอกว่า ในเบื้องต้น ปรีชาญาณนั่นเองจะนำเขาไปตามทางคดเคี้ยวหมายถึงบุตรหลานปรีชาญาณจะทดลองเขาทำให้เขาตกใจจะ มีปัญหาต่างๆเกิดขึ้นนะจะอบรมเขา ด้วยความเคร่งครัด และก็ลองใจเขาด้วยกฎเกณฑ์ต่างๆจนกว่าปรีชาญาณจะไว้ใจเขาได้นะครับพี่น้องมันก็ทำให้คิดถึง หน้าที่ของเราชีวิตของเราที่เป็นผู้ใหญ่เนี่ยนะ เราจะต้องดูแลเอาใจใส่และก็ เสริมสร้างบุตรหลานหรือคนที่อยู่ในความดูแลของเราเนี่ยให้เขาได้มีปรีชาญาณคือมีความรู้ที่ถูกต้องมี พระพรของพระเป็นเจ้าที่จะเข้ามาในชีวิตของเขาทำให้เขาได้เข้าใจถึงความรักและเข้าใจถึงสิ่งที่จะกระทำ หรือว่าสิ่งไหนที่ไม่ควรกระทำแล้วก็ลดละเลิกอะไรที่มันไม่ถูกไม่ควรก็ลดละเลิกแล้ว ก็ไม่ใช่ว่าได้มาง่ายๆจะถูกทดลองใช่ไหมเพราะฉะนั้นหลายครั้ง เราจึงไม่แปลกใจที่บางทีเราสอนลูกสอนหลานเตือนเขาอย่างนี้อย่างนั้นบางทีเขาก็ไม่เชื่อเขาก็โมโหด้วยบางทีเขาก็ งอนไปบ้างอะไรบ้างก็จะเกิดขึ้นแต่ว่าเราก็ละทิ้งไม่ได้เราก็ต้องพยายามที่จะชี้แจงชี้แนะแล้วก็แนะนำให้เขาเข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ของเราทุกคนที่จะต้องดูแลซึ่งกันและกันใช่ไหมนำเอาปรีชาญาณนั้นไปสู่ทุกๆคนที่อยู่รอบข้างเราโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้ที่เราดูแลจะเป็นลูกหลานจะเป็นนักเรียนจะเป็นเพื่อนพี่น้องที่อยู่รอบข้างก็ตามพยายามให้เขาได้เห็นสิ่งที่ถูกต้อง ได้เข้าใจในความรักและให้รู้ว่าพระเป็นเจ้านะรักเขาและก็พระองค์ได้ประทานความรู้กับเขาและก็ขอให้เขาได้แสวงหาปรีชาญาณด้วยตัวเขาเองด้วยการภาวนาด้วยการกระทำความดี ด้วยการที่จะใช้ชีวิตแล้วก็เจริญชีวิตเป็นแบบอย่างนะแล้วก็ให้เข้าใจถึง ความยากลำบากที่ต้องเสาะหาที่จะต้องฝึกฝนตนเองให้เข้มแข็งให้มั่นคงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความขยันหมั่นเพียรจะเรื่องของความซื่อสัตย์จะเรื่องของความรักความเมตตาหรือว่าความสุภาพถ่อมตนอะไรก็ตามเนี่ยเราต้องสอนเขาแล้วก็เขาจะต้องมีบทเรียนในชีวิตเขาจะต้องได้รับการฝึกหัดเหมือนกันเหมือนกับที่เราก็เคยได้รับการฝึกหัดมาแล้วนะครับก็เชื่อว่าพี่น้องหลายคนก็ผ่านประสบการณ์มานี่แหละนะครับคือการทำหน้าที่ ตามที่ปรีชาญาณบอกหน้าที่ของเราที่เราจะต้องอยู่เพื่อผู้อื่นมีชีวิตอยู่เพื่อคนอื่นด้วยนะครับเป็นต้นสำหรับผู้ที่เราดูแลจะเป็นลูกเป็นหลานจะเป็นเด็กๆที่เราจะต้อง อบรมให้การศึกษาให้การชี้แนะกับเขาก็ตามครับและพี่น้องครับสำหรับวันนี้นะครับวันที่12เนี่ย12 กุมภาพันธ์เนี่ยนะครับวันนี้ยังเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งนะครับเป็นต้นสำหรับพี่น้องชาวจีนคือเป็นวันตรุษจีนนะครับเป็นวันตรุษจีน ก็มีความหมายสำหรับพวกเราซึ่งเป็น คนไทยเชื้อสายจีนเชื้อสายเวียดนามอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเราก็ฉลองตรุษจีนกันนะครับ ดังนั้นเองวันนี้พ่อจึง อวยพรให้พี่น้องทุกท่านนะครับได้มีความสุขมีความเจริญก้าวหน้า ในโอกาสวันตรุษจีนและขอให้ วันขึ้นปีใหม่ของจีนหรือว่าของพี่น้องชาวเวียดนามหรือเชื้อคนไทยเชื้อสายจีนเราก็ถือตรุษจีนกันเนี่ยนะครับมีความสุขนะครับตรุษจีนเป็นวันที่เราคิดถึงความโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะการ รวมญาติการไปพบปะการไป ขอพรผู้หลักผู้ใหญ่และก็การอวยใจให้พรนะครับมีเกร็ดต่างๆมากมายเกี่ยวกับตรุษจีนก็คงจะไม่พูดวันนี้แต่ว่าก็ขอพี่น้องได้ศึกษาดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับจะเป็น ส้มจะเป็น อาหารการกินอะไรก็แล้วแต่และสิ่งสำคัญก็คือสำหรับเด็กๆก็คือชอบก็คือ มีแตะเอียและมีอังเปานั่นเองมี สตังค์มีเงินที่จะได้รับเงินเนี่ยหมายความว่าเป็นสิ่งที่นำมาซึ่ง จะได้เจริญรุ่งเรืองเป็นเงินก้นถุงเงินอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับแต่ปัจจุบันนี้นะครับเมื่อเราเป็นเด็กๆเนี่ย ผู้ใหญ่จะให้เงินเราจะเอาเงินให้เราแต่ว่าเมื่อเราโตแล้วทำงานแล้วมีอาชีพแล้วสิ่งสำคัญคือเราก็ต้อง เอาเงินเอาของเอาทองหรือว่าเอาสิ่งที่มีค่าต่างๆนะไปให้กับผู้ใหญ่ให้กับบิดามารดาปู่ย่าตายายนะครับนี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ทำกันนะครับในวันนี้พ่อก็ขอให้พี่น้องมีความสุขนะครับมีน้องมีความสุขทุกท่านเลยในโอกาส วันตรุษจีนเขาก็จะอวยพรกันทั่วๆไปเขาบอกซินเจียยุ่ยซินเนียฮวกชัยนะครับก็หมายความว่า ขอให้ปีใหม่นั้นก็มี ความเจริญก้าวหน้ามี ความสุขมีความ ร่ำรวยอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่สำหรับเราที่เป็นคริสตชนนะครับเราก็จะอวยพรกันขอพระเจ้าอวยพรเหมือนกันนะครับก็จะบอกว่า กำเสียจีจู้ เสียบ่อเปาอิ๋วนะครับอันนี้ก็เป็นขอพระเป็นเจ้า ขอบคุณโมทนาคุณพระเจ้าแล้วก็ขอแม่พระ ทรง วอนขอพระพรเพื่อเรานะครับสำหรับขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด